เราจะลงทุนยังไงให้ชนะเงินเฟ้อนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะตอบยากเอาแบบนี้ดีกว่านะครับคุณควรจะลงทุนยังไงให้มีผลตอบแทนที่สม่ำเสมอและต่อเนื่องจะดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราตีว่าเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-8% สินค้าในตลาดทุนนะครับหลายๆสินค้าหลายๆตัวให้ปันผลต่อปีเนี่ยก็ 7-8% ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นคุณอาจจะไปหาหุ้นที่มีปันผลนะครับ 7-8% ซื้อแล้วลงทุนไปก็ได้อย่างน้อยได้ปันผลมาก็ cover เงินเฟ้อแล้วและถ้าเกิดหุ้นตัวนั้นนะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นมี growth ที่โตขึ้นราคาเพิ่มมากขึ้นมีส่วนต่างราคาที่เติบโตคุณก็จะได้เงินที่เพิ่มมากขึ้นและคุณจะชนะเงินเฟ้อได้นั่นเองฉะนั้นที่ชนะเงินเฟ้อที่ง่ายที่สุดหาหุ้นที่มีปันผลเกิน 7-8% ซึ่งในตลาดหุ้นมีมากมายหลายตัวนะครับลองพิมพ์เลยว่าหุ้นปันผลในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้มันจะมีขึ้นมาเยอะแยะนะครับแล้วคุณลองไปดูยิวปันผลของเขาตัวไหนมียิวมากกว่า 7-8% คุณก็เลือกขึ้นมาและลองดูกราฟแนวโน้มของเขาว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นไหมถ้าใช่คุณก็ลงทุนไปในระยะยาวแบบนั้นคุณก็จะสามารถชนะเงินเฟ้อได้แล้วครับอย่าเชื่อผมจงเชื่อกราฟครับ